โอ้ มาสองอันพุ้นตั๊วนี่ มา เอาไปขายต่อก่อนนะ ใช้ดีอยู่เด้รุ่นนี้ แนวกดน้ำ แม่ก็บ่ให้เงินเว้ย หาขายเอาเงินมาซื้อเครื่องสำอางดีกว่า หารายได้เสริมไป ไปเลาะขายในบ้านก็บ่มีคน ยายเงี่ยมอยู่นานี่หว่า ยายนี่ลาวทันสมัยเด้ เอาไปขายให้ลาวสิได้ขายอยู่มั้ง แนวกดน้ำ ว่าก็ไปดีกว่า อยู่พอดีเลยแม่เงี่ยม
หยังนาง มาหยัง
ข่อยเอาอันนี้มาขาย นี่
ขายหยัง
ข่อยสั่งมานี่ ข่อยเอามาขายต่อ แนวกดน้ำนะแม่ นี่ อันละ 80 บาท
อันละ 80 บาท
แม่น สองอันสุดท้ายนี่ ข่อยขายให้เจ้าเลย 150 สองอันเลยเด้แม่ 150
สองอัน 150
แม่น
มึงจบ ป.ใดนี่
ข่อยบ่
เออ
ข่อยจบ ม.6 อยู่เด้แม่
อุ้ย มึงจบ ม.6 มาได้จังใด มึงเว้าใหม่เบิ่ง
ฮะ
มึงเว้าใหม่เบิ่ง มึงจบ ม.6
แนวกรองน้ำ
มึงขายจังใด
อันละ 80
เกิบมึงเบอร์ใด
เกิบเบอร์ 36
น้ำหนักมึง
น้ำหนักข่อย 50 แม่
ส่วนสูงมึง
147 นี่ล่ะ
เออ มันก็ถืกแต่ว่า แล้วมึงเป็นหยังคืออันจังเรื่องจังซี่ มึงคือบ่เข้าใจ คือว่าจบ ม.6 มึงเอาไก่แลกออกบ่
บ่ได้แม่ คุณครูเขียนให้เลย
โอ้ย
แม่ คุณภาพเยี่ยมแฮงใด กดออกน้ำออกดี
ก็ฮู้ว่าอยู่
อันละ 80
มันบ่ถืก เออ
สองอัน 150
มันบ่ถืก มึงจบ ม.6 แผใด
บ่ถืกบ่
กูว่ามึงสิได้จ้างออกอยู่ไดนี่ กูว่า เนาะ แม่นบ่
ฮะ
มึงเอาหยังจ้างออก
แต่กี้เขาเอาไก่
โอ้ย
บัดนี้ข่อยเอาซุ่ม
โอ้ย ขย้อนมึงได้ออกเนาะ
เออ
80 กับ 80 เป็นเท่าไหร่
ฮะ
80 กับ 80 บวกเบิ่ง
160
เออ 160 ยังดีนะ ถ้ามึงถืกกู มันถืกกูเนี่ย เออ สิซื้ออยู่ 160 เนี่ย ถ้าเป็นคนอื่นเขา มึงขาดทุนตายเด้นี่
โอ้ ข่อย
มึงคือว่า 150 มัน 160 แสดงว่ามึงเรียนบ่จบ มึงเอาไก่แลกออก มึงเอาซุ่มแลกออกแม่นบ่
ข่อยเอาซุ่มแลกออกแม่
เออ แม่น มันแม่นถูกต้องแล้ว คันแบบนั้นนั่น มันบ่ถืก มันต้อง 160 เออ เดี๋ยวสิจ่าย 160 โอ้ มึงเนี่ยบ่เข้าใจ เออ
เออ
เอา
โอ้
โอ้ ดีเด้มันฮู้ มันถืกกูนี่
ขอบคุณนะแม่เด้อ
เออ ไป เอ้ย ปานนั้นจบ ม.6 จบ ม.6 แผใดวะ อู้ เสียโรงเรียนเขา
ไปเด้อแม่เด้อ
เออ ไป ไป
โอ้
เอ้ย จังซี่ก็จบ ม.6 เงือดตาย